สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐธิชากร กลัมพนันท์ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ ความเป็นสิริมงคลมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ พณท่านองคมนตรีเป็นประธานวางศิลาฤกษ์และทอดพระป่าสามัคคีสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ วัดสัมปัตตวนาราม จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 11 พฤษภาคม 2567 พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานคณะกรรมการโครงการสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรทิพย์ พุกผาสุขภริยา เป็นประธานพิธีวางศิลาฤกษ์และพิธีทอดพระป่าสามัคคีสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ วัดสัมปัตตวนาราม จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระเทพวราลังการที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 ธรรมยุทธ์และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร บางเขน กรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระราชวชิราลังการวิ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธ์ พระประหลัดทองถมธรรมทโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดสัมปัตตวนารามและคณะสงฆ์ พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ และเหล่าทัพ นายวิจิตร กิจวิรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีกันอย่างคับคั่ง ณ วัดสัมปัตตวนาราม อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีวัตถุประสงค์เป็นการน้อมบูชาธรรม พ่อแม่ครูอาจารย์ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ในโอกาสครบวาระ 150 ปีชาตกาล เป็นอนุสรณ์ที่ระลึกและสามารถใช้ประโยชน์ในการประกอบศาสนกิจ เป็นศูนย์ศึกษาเผยแผ่องค์ความรู้เกี่ยวกับสายพระป่ากรรมฐาน รวมไปถึงเป็นสถานที่ฝึกวิปัสสนากรรมฐานตามปฏิปทา พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และเป็นพื้นที่สนับสนุนงานสาธารณกุศลและพัฒนาสังคมสืบต่อไป
ครับอยากจะให้ท่านพูดถึงโครงการการจัดสร้างในครั้งนี้ครับ
ครับมีการจัดสร้างรูปเหมือนของหลวงปู่มั่นซึ่งท่านเป็นบุคคลสำคัญ ของประเทศและของโลก ก็ในโอกาสนี้เราได้สาธุชนทั้งหลายได้พยายามที่จะได้ร่วมกันก่อสร้างหาทุนมาเพื่อก่อสร้างนะครับ รูปแบบต่างๆนั้นเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่ใดๆเหมือนกันแล้วก็คาดว่าจะเป็นจุดหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาที่จะ เป็นที่ที่สักการะและท่องเที่ยวแต่ที่สำคัญในอนาคตจะเป็นที่ที่ สอนการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะในสายพระป่าครับก็โอกาสนี้ผมได้ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทุกท่าน ได้ร่วมบุญร่วมกุศลในการที่จะสร้างรูปเหมือนของ องค์หลวงปู่มั่นให้ประดิษฐานอยู่ที่ณวัดสัมปัตตวนารามแห่งนี้อยู่ชั่วกาลนานครับ
พุทธศาสนิกชนผู้ใฝ่ในธรรมสามารถร่วมบุญสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ วัดสัมปัตตวนาราม จังหวัดนครราชสีมา โดยร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วัดสัมปัตตวนาราม เลขที่บัญชี 374-0-91612-5